และอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยนั่นก็คือประเด็นคนละครึ่งพลัสในพื้นที่จังหวัดยะลา ซึ่งก็สามารถทำให้เศรษฐกิจแล้วก็ร้านค้านะคะ ก็ได้เดินหน้าต่อไป พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ วันนี้เราก็เลยโฟนอินกับท่านคลังจังหวัดยะลาค่ะ ท่านพงเทพพรสิริเจริญพันธ์นะคะ อยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านคลังคะอยากจะให้ท่านคลังได้พูดถึงภาพรวมกันก่อนค่ะว่าภาพรวมเศรษฐกิจกับโครงการคนละครึ่งพลัสในรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับภาพรวมนะครับในโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงการคลังนี่นะครับ
ค่ะ
ได้ทำมาตรการโครงการเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย เพื่อเพิ่มกำลังซื้อของประชาชนนะครับในช่วงเศรษฐกิจที่อยู่ระหว่างช่วงฟื้นตัวจากภาวะการชะลอตัวนะครับโดย
ค่ะ
มีเป้าหมายสำคัญหลักๆนะครับก็คือเป็นการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับหรือว่าในชุมชนระดับพื้นที่หรือระดับจังหวัด นะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอีกอันก็คือบรรเทา ภาระค่าครองชีพของประชาชนนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมนะครับเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยให้ มีการเจริญเติบโตมากยิ่งยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นนะครับก็เป็นเป้าหมายนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสตัวนี้
ค่ะ
นะครับ
และในพื้นที่จังหวัดยะลาล่ะคะท่านการกระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่จังหวัดยะลาเป็นยังไงร้านค้าที่เข้าร่วมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ประชาชนใช้สิทธิ์ไปเท่าไหร่แล้วคะ
ครับสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะครับก็ ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เริ่มนะครับขั้นตอนของการลงทะเบียนทั้งส่วนของร้านค้าตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลา
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับก็ฝั่งประชาชนที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีการเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาจนมาถึงวันนี้วันที่หกนะครับ
ค่ะ
ในภาพรวมนะครับ ในฝั่งของร้านค้าเรามีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ร้านค้านะครับแล้วก็เป็นส่วนของร้านค้าใหม่นะครับหรือมายืนยันตัวตนใหม่เนี่ย สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด ร้านค้านะครับ
ค่ะ
สำหรับฝั่งของประชาชน นะครับที่เข้าร่วมสิทธิ์นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราประมาณว่าประมาณการว่ามีประชาชนของในจังหวัดยะลาเราเนี่ยเข้าร่วมเนี่ยประมาณสักแสนสอง
ค่ะ
อยู่ราวประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการ ใช้ นะครับในโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามาจนถึง เมื่อวานนี้คือวันที่ห้า
ค่ะ
นะครับมีการใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยวงเงินรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านบาทเศษนะครับอันนี้เป็นวงเงินที่รัฐบาลสนับสนุนให้ในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของประชาชนที่ต้องร่วม จ่ายสิทธิ์ด้วยนะครับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อีกวงเงินเท่ากันครับหนึ่งร้อย ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยประมาณนะครับ
ค่ะ
เจ็ดแปด วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีเงินหมุนเวียนนะครับผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยทั้งเงินที่รัฐบาลสนับสนุนและเงินของประชาชนเองเนี่ยนะครับก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบล้านบาทเศษเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการขับเคลื่อนแน่นอนว่าณวันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ท่านคลังได้พูดถึงว่าส่วนใหญ่ร้านค้าที่เข้าร่วมจะเป็นร้านค้าใหม่ๆใช่ไหมคะ และอยากจะถามว่าในส่วนนี้ค่ะ ส่วนของร้านค้ายังจะมาจดทะเบียนเพื่อที่จะเป็นร้านค้าใช้ในโครงการคนละครึ่งพลัสได้อีกจนถึงวันไหนคะ
ครับสำหรับการลงทะเบียนร้านค้าคนละครึ่งพลัสนะครับยังสามารถลงทะเบียนไปได้เรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับ
ค่ะ
ในขั้นตอนการไปลงทะเบียนนะครับเพื่อเข้าร่วมนะครับก็จริงๆไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านท่านที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเมื่อตอนเฟสเดิมนะครับถ้าเกิดท่านยังไม่ได้ยืนยันเพื่อ เป็นร้านค้าสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยอันที่หนึ่งคือท่านสามารถยืนยันได้ผ่านแอปถุงเงินของท่าน
ค่ะ
กรณีที่ท่านยืนยันไม่สำเร็จด้วยตนเองนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าท่านอาจจะมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือฐานข้อมูลอื่นๆหรือข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ท่านไม่สามารถยืนยันได้เองท่านไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ค่ะ
ได้ทุกสาขานะครับส่วนร้านค้าใหม่ที่อยากจะเข้าร่วมนะครับ ถ้าท่านนะครับก็ เอาแบบฟอร์มนะครับที่อยู่ในระบบของเว็บไซต์โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับหรือไปติดต่อที่ทางที่ว่าการอำเภอก็ได้นะครับเพื่อ
ค่ะ
เพื่อให้เจ้าที่เนี่ยทางปกครองเนี่ยได้รับรองนะครับว่าท่านเป็นร้านค้าจริงแล้วนำนะครับแบบฟอร์มที่ได้รับการรับรองนั้นนะครับมายื่นที่ธนาคารกรุงไทยนะครับได้ทุกสาขาหรือกรุงไทยในพื้นที่
ค่ะ
จังหวัดยะลาเนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อทางธนาคารเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้ดำเนินการให้ท่านใช้เวลาไม่นานครับก็จะเรียบร้อยแล้วก็อาจจะรอสักประมาณสักวันสองวันนะครับเพื่อยืนยันทาง เอส เอ็ม เอส แล้วท่านก็สามารถเป็นร้านค้าที่สามารถรับเงินผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสนี้ได้ครับ
ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะท่านคลังค่ะโครงการคนละครึ่งพลัสในปีนี้เนี่ยเราบอกว่ามันมีความพลัสความทันสมัยการตอบโจทย์การใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งในวันพรุ่งนี้มีข่าวดีสำหรับใครที่ชอบสั่งสินค้าออนไลน์พรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ รอบนี้นะครับเป็นโครงการ plus นะครับ plus นี่หมายความว่ามีอะไรที่ดีขึ้นกว่าโครงการคนละครึ่งเดิมนะครับง่ายๆครับหนึ่งคือวงเงินเนี่ยนะครับมีความเพิ่มขึ้นสำหรับท่านที่อยู่ใน
ค่ะ
ที่เป็นผู้ยื่นภาษีนะครับประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับที่ผ่านมานะครับท่านก็จะได้วงเงินเพิ่มขึ้นคือ สองพันสี่ร้อย บาทส่วนท่านที่ไม่อยู่บนระบบภาษีเนี่ยท่านได้ สองพัน นะครับแต่ตอนนี้ทุกท่านรู้แล้วว่าตัวเองได้เท่าไหร่นะครับคราวนี้เวลาเวลาที่ท่านเอาไปใช้เนี่ยความพลัสขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
หนึ่งนะครับการใช้งานเนี่ยนะครับ ในโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยรัฐบาลเนี่ยกำหนดไว้ให้ก็คือวงเงินที่รัฐบาลร่วมจ่ายให้ต่อวันเนี่ยก็คือสองร้อยบาท
ค่ะ
นะครับสองร้อยบาทแล้วตัวท่านเองเนี่ยร่วมจ่ายก็คืออีกสองร้อยบาทในวงเงินที่เท่ากันเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็แปลว่าท่านก็จะมีวงเงินสำหรับจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับสี่ร้อยบาทโดยเป็นเงินของรัฐบาลเนี่ยสองร้อยบาทและเป็นเงินของตัวเองอีกสองร้อยบาทคือตรงนี้ได้เป็นเป็นวงเงินที่เพิ่มขึ้นจากเมื่อ ของโครงการคนละครึ่งเดิมที่สมัยตอนนู้นเนี่ยถ้าท่านจำได้นะครับรัฐบาลจะให้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ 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 และในวันพรุ่งนี้ทราบว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าใครที่ชอบสั่งออนไลน์เนี่ยสั่งอาหารผ่านผ่านออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถเริ่มใช้ได้ในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องครับสำหรับโครงการนะครับคนละครึ่งพลัสเนี่ยรอบนี้นะครับสามารถสั่งซื้อนะครับสินค้าหรืออาหารเนี่ยผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับโดยจะเริ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ในผ่านระบบออนไลน์ได้เนี่ยนะครับก็คือในวันในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือเป็นวันที่เจ็ดเป็นวันแรกนะครับการใช้งานนะครับการใช้งานก็
ค่ะ
ท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ยังใช้งานตามช่วงเวลานะครับตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ก็คือตั้งแต่หกโมงนะครับจนถึงยี่สิบสามนาฬิกาของแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ท่านสามารถที่จะเข้าผ่านระบบสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับก็เราก็อาจจะไปเลือกดูร้านค้านิดนึงว่าร้านค้าไหนที่ว่ามันขึ้นอยู่บนระบบของ
ค่ะ
แอป เป๋าตังนะครับที่เป็นเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับหลักๆเราก็เห็นนะครับก็จะมีอาจจะมี
ค่ะ
Grab นะครับมี Shopee นะครับแล้วก็มี ที่เป็นระบบออนไลน์อีกหลายหลายหลายเครือข่ายนะครับที่เข้าร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดทำให้เกิดความสะดวกสบายนะครับสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสในรอบนี้ครับ
ค่ะ ในเรื่องของปัญหาล่ะคะ ตั้งแต่ดำเนินการมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดยะลามีข้อร้องเรียนเรื่องของการไม่ทำตาม กฎระเบียบหรือกฎเกณฑ์ที่เราวางไว้บ้างไหมคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่เห็นเป็น
ค่ะ
ประจักษ์นะครับว่า
ค่ะ
ร้านค้านะครับหรือประชาชนที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสในจังหวัดยะลาเนี่ยได้ทำผิดเงื่อนไข
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เริ่มมีข่าวกระแสอาจจะมาอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ทั้งร้านค้าและประชาชนบางส่วนเนี่ยทำผิดเงื่อนไขโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับโดยเงื่อนไขของการใช้สำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมีการซื้อขายสินค้าจริง
ค่ะ
ห้ามรับแลกเป็นเงินสดนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักนะครับที่
ค่ะ
ใช้กันตั้งแต่ตอนสมัยเฟสของโครงการคนละครึ่งปกติแล้วเพราะฉะนั้นนะครับท่าน ที่เป็นร้านค้าหรือท่านที่เป็นผู้ที่ได้สิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสก็ พยายามใช้ให้มันถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับเพื่อเราเนี่ยจะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์ถ้าเกิด มีการตรวจสอบนะครับผ่านระบบย้อนหลังหรืออะไรต่างๆนี่นะครับก็พยายามปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับก็ขอให้อย่ามีการไปรับแลกเงินนะครับหรือไปซื้อสินค้าที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการจับจ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับเช่น เหล้าบุหรี่อย่างเงี้ยนะครับสลาก
ค่ะ
กินแบ่งรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ที่ที่เข้าร่วมในการจับจ่ายซื้อสินค้าผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสครับ
ค่ะ สิ่งที่เราอยากจะฝากถึงทั้งร้านค้าแล้วก็พี่น้องประชาชนล่ะคะ มีอะไรฝากบอกอีกไหมคะท่าน
ครับก็ฝากเรียนนะครับฝากเรียนทาง พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดยะลาเรานะครับที่ได้โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ไปเริ่มใช้สิทธิ์เลยนะครับเรายังมีเวลานะครับที่จะต้องใช้สิทธิ์ ครั้งแรกให้ได้ภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับภายในช่วงเวลาห้าทุ่มนะครับหรือ ยี่สิบสามนาฬิกามิฉะนั้นเนี่ยท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับตัดสิทธิ์แล้วเนี่ยก็แปลว่า ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับในวงเงินที่เราได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนว่าให้รีบไปใช้นะครับส่วนร้านค้าครับร้านค้าไหนที่ ได้เข้าร่วมแล้วก็ขอให้เป็นบัตรนะครับให้เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับก็ซื้อขายสินค้านะครับตามเงื่อนไข จริงนะครับแล้วก็พยายามอย่าปฏิบัติในสิ่งที่เงื่อนไขเขากำหนดไว้ห้ามไว้อย่างนี้นะครับ อยากจะเพิ่มเติมครับ
ค่ะ
สำหรับ กรณีนะครับถ้า ถ้าท่านนะครับทั้งเป็นที่เป็นร้านค้าหรือเป็นประชาชนเนี่ยนะครับ ในพื้นที่เรานะครับเพื่อจะได้ให้เกิดบรรยากาศนะครับในการจับจ่ายใช้ซื้อสินค้าผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าท่านพบเห็นนะครับหรือมีเบาะแสในเรื่องของการทุจริตนะครับหรือว่ามีข้อร้องเรียนเนี่ยนะครับท่านสามารถส่งข้อมูลได้นะครับไปที่อีเมล half half plus นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็
ค่ะ
underscore คือขีดล่างคือ c c s i s p o g o t h อ่าดูแล้วฟังก็บางทีอาจจะจำไม่ได้นะครับง่ายๆครับท่านก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของโครงการคนละครึ่งพลัส
ค่ะ
ดอท คอม นะครับไปที่เว็บไซต์ของโครงการคนละครึ่งพลัส ดอท คอม เนี่ยด้านท้ายนะครับของเว็บไซต์เนี่ยจะมีช่องทางการร้องเรียนนะครับตรงนั้นนะครับท่านสามารถที่ร้องเรียนได้กรณีที่ท่านพบเห็นนะครับ เกิดการมีการทำทุจริตนะครับหรือมีข้อร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับท่านก็สามารถร้องเรียนได้นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับนอกจากโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
เรายังมีโครงการของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย
ค่ะ
นะครับในในโครงการของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจังหวัดยะลาเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยประมาณแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคน
ค่ะ
ซึ่งเอ่อคนเหล่านี้นะครับปัจจุบันตอนนี้ก็ได้มีการใช้เงินนะครับผ่านโครงการ วงเงินประจำบัตรนะครับประจำเดือนที่ได้เดือนละสามร้อย
ค่ะ
บวกด้วยในเดือนพฤศจิกาและธันวานะครับที่เป็นโครงการเพิ่มเงินวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกอีกเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัด ยะลาเรานะครับอีก อีกช่องทางหนึ่งซึ่งมีวงเงินนะครับที่ ผมประมาณการแล้วเนี่ยนะครับมีการหมุนเวียนแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนมาจนถึงวันที่ห้าเนี่ยนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยล้านเศษนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทเศษนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวช่วยกระตุ้นนะครับ การจับจ่ายซื้อสินค้านะครับทั้งฝั่งของพี่น้องประชาชนที่เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วส่วนของฝั่งร้านค้าเนี่ยก็มีความคึกคักมากนะครับในการ
ค่ะ
ค้าขายสินค้านะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับขออนุญาตแจ้งข้อมูลนะครับที่ทางกรมบัญชีกลางในฐานะผู้ดูแล
ค่ะ
การ ใช้จ่ายเงินนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยณตอนนี้เราเริ่มจะที่จะพบเห็นหรือมีข่าวคราวนะครับว่า
ค่ะ
ท่านผู้ที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเริ่มจะร้องเรียนว่า ถูกนำสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยไปแอบอ้างในการใช้ นะครับก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่า
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราอาจจะมีการ ไปซื้อกับพวกสินค้าผ่านพวกรถเล่ต่างๆแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนบางท่านก็อาจจะเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ท่านใช้สิทธิ์อยู่เนี่ยนะครับพร้อมกับรหัสพินหกหลักเนี่ยที่ใช้ในการยืนยันการชำระเงินเนี่ยอาจจะบอกกับเจ้าของร้านค้ารถหาบเร่อะไรพวกนั้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะเอาทั้งเลขประจำตัว
ค่ะ
สิบสามหลักของท่านเนี่ยแล้วก็รหัสพินในการ ยืนยันการชำระเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านเนี่ยไปแอบอ้างสิทธิ์นะครับวิธีการแก้ไขครับ นะครับถ้าท่านเกิดกรณีที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนั้น
ค่ะ
นะครับก็ขอให้ผู้มีสิทธิ์ที่ได้บัตรสวัสดิการรัฐเนี่ยไปทำการเปลี่ยนรหัสพินเนี่ยที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยถ้าท่านทำไม่เป็นท่านก็ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้ครับก็ไปบอกว่าขอเปลี่ยนรหัสพินนะครับในการยืนยันการชำระเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือท่านหรือว่าถ้าท่านพบเห็นหรือมีปัญหานะครับในการใช้งานต่างๆเนี่ยท่านสามารถแจ้ง
ค่ะ
call center นะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้นะครับ ที่เบอร์สายเบอร์โทรสายด่วนก็ได้ครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าหกเก้านะครับหรือว่าแจ้งสิทธิ์ตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยที่เบอร์ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าถ้าท่านถูกแอบอ้างเอาไปใช้สิทธิ์นะครับก็ขออนุญาตแนะนำท่านพี่น้องประชาชนนะครับที่ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่าง การจับจ่ายใช้ สอยนะครับทั้งโครงการคนละครึ่งพลัสแล้วก็โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสองโครงการนี้รวมๆกันนะครับมีเงินหมุนเวียนราวๆสามร้อยกว่าล้านแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาจนถึงวันที่ห้านะครับก็ จบในเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับที่ ที่ท่านที่ได้สิทธิ์โครงการ คนละครึ่งพลัสและรวมทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีวงเงินรวมๆกันที่จะใช้เพิ่มเติมในจังหวัดยะลาเราเนี่ยทั้งวงเงินของรัฐบาลและวงเงินของตัวพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันจ่ายเองเนี่ยนะครับก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมเราหรือ จี ดี พี จังหวัดยะลาเราเนี่ยอย่างน้อยเพิ่มขึ้นจากโครงการเนี่ยประมาณสัก สองจุดสอง หรือ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบนะครับถึงข้อมูล ตามโครงการคนละครึ่งพลัสและก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านคลังนะคะ มาพูดถึงข้อมูลโครงการคนละครึ่งพลัสของพื้นที่จังหวัดยะลาของเราขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะว่ากับโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หมุนเวียนเมล็ดเงินนะคะ ในพื้นที่โดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากค่ะ ในพื้นที่จังหวัดยะลาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ